สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ วันนี้กุ๊กก็มาใน topic ที่ว่ากับคนเนี้ยจะได้เป็นแฟนกันไหม มีหวังไหมนะคะ มีหวังไหมนะกับคนนี้นะคะ วันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีหวังอะลูกดวงจะร้องไห้ไหม ใบแรก ว้าย Queen of Swords จริงๆเราต้องการความชัดเจนอยู่เนาะ Temperance นะคะ มีหวังไหมกับคนนี้ที่จะได้เป็นแฟน ตื่นเต้น โอ้ย โชคดีมากเลยทุกคน พลังงานไพ่ออกมาดี คือมีหวังไหม มีค่ะ เตรียมรับเลยนะ เตรียมรับพลังงานดีๆนะคะ คุณจะได้เป็น Queen of Cup ของเขานะคะ คือจริงๆเหมือนเขาตัดสินใจแล้วนะ ว่าต้องเป็นเรา ต้องเป็นเราคนเนี้ย เดี๋ยวความสัมพันธ์ทุกอย่างอะไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงนะ ไม่รู้คนที่ฟังความสัมพันธ์เป็นยังไงกันนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เป็นคนรักสมหวังนะ ถึงขั้นเป็นแฟนแบบ energy คุณจะมีความสุขมากนะคะ Ace of Cup นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ มีความสุขอ่ะ ดีใจด้วยนะทุกคนเนี่ย คุณจะได้เป็น Queen of Cup ของเขาเนี่ยเห็นไหม เหมือนเขาเอาถ้วยมายื่นให้เราอะค่ะ เนี่ยแล้วเราก็จะได้เป็นคนรักของเขาเนาะ ก็มองว่าตาม topic นะคะ กับคนนี้มีโอกาสมีหวังไหม ที่จะได้เป็นแฟนนะคะ แม่หมอกุ๊กก็บอกเลยว่า1,000,000%ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนาย รับพลังงานดีๆในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็แม่หมอกุ๊กก็ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ